สำนักงานที่ดินจังหวัดตาก สาขาสามเงา ตั้งอยู่ถนนเข้าเขื่อนภูมิพล ตำบลสามเงา อำเภอสามเงา จังหวัดตาก บนพื้นที่กว่า 6 ไร่ ให้บริการในพื้นที่อำเภอสามเงา มีเอกสารสิทธิ์ในความรับผิดชอบจำนวน 23,580 แปลง ให้บริการประชาชนประมาณ 4,500 รายต่อปี จัดเก็บรายได้มากกว่า 13 ล้านบาทต่อปี มีอัตรากำลังจำนวน 8 คน การบริหารงานประกอบด้วย ฝ่ายทะเบียนจำนวน 3 คน ฝ่ายรังวัดจำนวน 2 คน และฝ่ายอำนวยการจำนวน 2 คน หากมีผู้มาใช้บริการเป็นจำนวนมาก ให้เจ้าหน้าที่จากฝ่ายอื่น ๆ รวมถึงเจ้าพนักงานที่ดิน มาช่วยคัดกรองเอกสารณจุดประชาสัมพันธ์ เพื่อลดระยะเวลาในการรอคอย โดยมีนางสาวสุตาพัฒน์เนื้อเขียว เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดตากสาขาสามเงา เป็นผู้ควบคุมดูแล มีภารกิจหลักในการให้บริการประชาชนด้านการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม การรังวัดและทำแผนที่ การออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน เปิดให้บริการตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที โดยไม่หยุดพักเที่ยง หรือจนกว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จ การเดินทางมายังสำนักงานที่ดิน มีความสะดวก มีระบบการขนส่งสาธารณะผ่านถนนหน้าสำนักงานที่ดิน มีป้ายบอกทาง และยังสามารถค้นหาเส้นทางผ่าน Smart Land Application หรือค้นหาได้จาก Google Map ภายในสำนักงานที่ดิน มีแผนผังและการกำหนดระบบการให้บริการไว้อย่างชัดเจน มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการ พร้อมทั้งมีจุดแรกรับ เพื่อคัดกรองและให้คำแนะนำหรือช่วยเตรียมเอกสารในการรับบริการ มีระบบการจัดคิว เพื่อการให้บริการอย่างเป็นธรรม ออกแบบพื้นที่ใช้งานเพื่อให้บริการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว มีจุดประเมินความพึงพอใจ ในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ มีป้ายชื่อเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ และการติดตามงานภายหลังการรับบริการได้ มีป้ายเตือนพื้นที่อันตรายให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน มีการลดการใช้พลังงานภายในหน่วยงาน โดยการใช้หลอดไฟ LED กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ มีจุดบริการคอมพิวเตอร์พร้อมเครื่องพิมพ์ด้วยตนเอง จุดบริการ Wi-Fi มุมกาแฟและเครื่องดื่มฟรี จุดยืมแว่นตา มุมเขียนหนังสือมอบอำนาจ มีที่จอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ที่เพียงพอ มีห้องน้ำที่สะอาดเพียงพอและปลอดภัยตามมาตรฐาน และมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์โดยรอบสำนักงานที่ดิน เพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน มีการคัดแยกขยะเพื่อนำไปกำจัดโดยเทศบาลตำบล นอกจากนี้ยังมีการจัดภูมิทัศน์ และมีพื้นที่สีเขียวที่เอื้อต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้รอรับบริการ อีกทั้งมีการกำหนดเขตปลอดบุหรี่และพื้นที่สูบบุหรี่ไว้อย่างเป็นสัดส่วน สำนักงานที่ดิน คำนึงถึงการเข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียมให้แก่ผู้พิการ ผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก พระภิกษุ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ ด้วยช่องบริการพิเศษ บริการเบ็ดเสร็จที่จุดเดียว มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วน ได้แก่ที่จอดรถ พร้อมกริ่งเรียกกรณีต้องการความช่วยเหลือ มีบริการรถเข็น ทางลาดพร้อมราวกันตก ป้ายบอกทิศทางสิ่งอำนวยความสะดวก ประตูเลื่อนอัตโนมัติ ที่นั่งพักคอยที่เพียงพอ ห้องน้ำ สัญญาเสียงและแสงสำหรับขอความช่วยเหลือ มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่าย สะดวก เพิ่มความโปร่งใส มีจอแสดงลำดับคิวบริการที่สามารถมองเห็นได้ชัด มีป้ายแสดงจุดให้บริการ มีการแยกประเภทงานที่ให้บริการ เช่น ช่องที่จองคิวล่วงหน้าผ่านระบบ EQLand ช่องสำหรับบุคคลพิเศษ ช่องงานด่วน เพื่อให้บริการได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ลดระยะเวลารอคอย มีช่องทางการตอบสนองต่อข้อร้องเรียนของผู้รับบริการผ่านช่องทางหลากหลาย เช่น Line แอดที่ดินสามเงา Facebook กล่องรับฟังความคิดเห็น โทรศัพท์มีศูนย์ดำรงธรรม เพื่อรับเรื่องร้องเรียนและให้คำปรึกษา หรือเข้าพบเจ้าพนักงานที่ดินได้โดยตรง และมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วในการลงพื้นที่ นอกจากนั้นยังได้จัดทำแผนรองรับกรณีเกิดภาวะฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่สามารถใช้เครื่องพิมพ์ดีดพิมพ์สัญญา มีระบบสำรองไฟขนาดใหญ่ มีการติดตั้งถังเคมีดับเพลิงตามจุดต่างๆ และมีการซักซ้อมการใช้งานเสมอ มีแผนการบริหารความต่อเนื่องการให้บริการกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติ โดยมีการทำ MOU ระหว่างหน่วยงานกับสำนักงานที่ดินจังหวัดตาก ด้วยบุคลากรมีเพียงจำนวน 8 คน แต่ด้วยการจัดทำแผนการติดตามงานที่ดี มีทีมงานที่ดี มีประสิทธิภาพ มีทักษะในการให้บริการ ทำให้สามารถบริหารจัดการคิวได้แล้วเสร็จด้วยความรวดเร็วในแต่ละวัน ในกรณีที่มีผู้รับบริการจำนวนมาก สามารถสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้ทุกตำแหน่ง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเจ้าหน้าที่เพื่อรับฟัง และแนะแนวทางแก้ไขปัญหาในงานบริการให้ดีขึ้น ส่งผลให้ได้รับคำชมเชย จากการแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของกรมที่ดินอย่างต่อเนื่อง และในปี 2568 นายทักดนัยทุ่งสง นายช่างรังวัดชำนาญงาน ได้รับรางวัลข้าราชการกรมที่ดินผู้มีคุณธรรมและจริยธรรมดีเด่นประจำปี 2567 มีการยกระดับมาตรฐานคุณภาพบริการ โดยมีช่องทางการให้บริการออนไลน์หลากหลายรูปแบบ อาทิเช่น Smart Land รวมเรื่องที่ดินไว้ในแอปเดียว การจองคิวนัดจดทะเบียนและรังวัดล่วงหน้าผ่าน EQLand มีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครอง และข้อมูลนิติบุคคลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า การรับชำระค่าธรรมเนียมผ่านเครื่อง EDC ของธนาคารด้วยบัตรเดบิตและบัตรเครดิต หรือสแกน QR Code ผ่าน mobile app เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวก และก้าวสู่ระบบดิจิทัล สำนักงานที่ดินได้คิดค้นนวัตกรรม เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าของที่ดินแปลงข้างเคียงและผู้ปกครองท้องที่ โดยจัดทำ QR Code เพื่อสแกนให้นำทางไปยังแปลงที่ดินที่ขอรังวัด อีกทั้งยังมีการให้บริการขอหนังสือรับรองราคาประเมินผ่านระบบ e-service ซึ่งสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองที่ใดก็ได้ โดยขอชำระเงินและรับเอกสารได้จากสมาร์ทโฟน เพื่อสร้างความสะดวกสบายให้ผู้รับบริการ มีระบบแอปพลิเคชัน LINE มาใช้ในการติดตามงานที่ไม่แล้วเสร็จภายในวันเดียว และบริการสอบถามค่าใช้จ่ายรวมถึงให้คำปรึกษาปัญหาที่ดิน สำนักงานที่ดินจังหวัดตาก สาขาสามเงา ให้บริการด้วยความเต็มใจ รู้หน้าที่มีน้ำใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจให้บริการในทุกขั้นตอน ตลอดจนพัฒนาศักยภาพ และทักษะในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เพื่อการบริการประชาชนที่มีประสิทธิภาพสูงสุด